อืม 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 อร่อยครับ อืม อร่อยอร่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาออกกันอีกสักเมนูนะครับ เมนูง่ายนะครับ อิ่มสบายท้อง นี่มาม่าครับวันนี้นะครับ มาม่าหมูสับนะครับ แล้วก็ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะครับ นี่ก็พวก เครื่องเคียงต่างๆนะครับ ที่เราจะทำ นี่พริกสด กระเทียม นี่ เอามาครึ่งต้นเลยครับ วันนี้เราจะทำเมนูผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรามาม่า ปลากระป๋องนะครับ ผัดกะเพรามาม่าปลากระป๋อง ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นคือเรา ต้องทำเครื่องปรุงก่อน เพราะว่ามาม่านี่คือถ้าเราลวกเอาไว้มันจะพองนะครับ ไม่ต้องรอตัวนี้คือเดี๋ยวเราทำหลังก็ได้นะครับ เส้นเราเตรียมทีหลัง เรามาเตรียมพวกผัดกะเพรากันก่อนนะครับ นี่ปลากระป๋องนะครับ วันนี้ อีกสักเมนูครับ เดี๋ยวมาทำกันเลยครับ อันนี้พริกนะครับ พริกสด กับกระเทียมนะเราที่เราตบอยู่นะครับ ที่จะทำผัดกะเพรา ไม่เผ็ดนะครับพริกนี้นะครับ เน้นรสชาตินิดหนึ่ง ครับ ทีนี้เราก็หั่นนะครับ หั่นให้เข้ากันกระเทียมกับพริกนะครับ ที่จะทำเป็นเครื่องผัดกะเพรานะครับ ครับนี่เราก็มาถึงตอน เด็ดกะเพราแล้วครับหอมมากๆนี่กะเพราบ้านนะครับ กะเพราเนี่ยมันมีสองสามรูปแบบนะครับ มีกะเพราแดงด้วยนะครับ นี่กะเพราขาวแต่ว่าเป็นของบ้านนะครับ ของเพื่อนบ้าน นะครับปลอดสารพิษ นะครับ ที่เรานำมาทำเนี่ยเราปลูกเองทั้งหมดนะครับ ใบมะกรูดเอยหรือว่าหัวข่าเล็กๆข่าบ้านๆนะครับ ถ้าเผื่อเป็นของที่แบบ ใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีเนี่ย มันจะหัวใหญ่นะครับออกสีเหลือง หรือว่าต้นกะเพราก็เป็นพวกกะเพราก็จะไม่หอมอย่างนี้นะครับ มันจะออกแบบกรอบ มากกว่านะครับ ใบใหญ่นะครับนี่ใบเล็กหอมมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องก่อนนะครับเครื่องผัดผัดกะเพราไว้เรียบร้อยแล้วก็เรามาทำเส้นแล้วก็ราดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับเราก็เปิดปลากระป๋องนะครับ สามแม่ครัววันนี้อร่อยนะครับต้นตำรับของปลากระป๋องนะครับสามแม่ครัว หอมอร่อยนะครับ นี่วันนี้ เราทำเมนูพิเศษอีกนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับ อิ่มสบายท้องนะครับ ยามเที่ยงเที่ยงนะครับเราก็ทำผัดกะเพรามาม่าปลากระป๋องครับวันนี้ นี่เนื้อแมคคาเรลนะครับปลาแมคคาเรล นี่สุดยอดเลยเนี่ยนี่นี่นี่ชูลงไปดู คู่กันเลยครับวันนี้นะครับ ครับเราก็มาทำผัดกะเพรากันก่อนนะครับก่อนที่จะลวกเส้นมาม่านะครับ อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่า คือรอได้ตัวนี้คือทำไปแล้วก็รอรอเส้นนะครับถ้าเกิดเราทำเส้นรอเนี่ย พองไม่ต้องกินกันเลยนะครับนี่น้ำมันทับทิม เดี๋ยวเราให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเครื่องเมื่อกี้นะครับกระเทียมกับพริกนะครับที่เราหั่นใส่ไปเลย เหนียวเจียวหอมมากครับ ปลากระป๋องเลยครับ นี่ครับ กะเพราปลากระป๋องนะครับ น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรส น้ำลงไปหน่อยครับ อืม อืม อร่อยอร่อย กะเพราเลยครับ ปิดไฟแล้วครับเรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเครื่องผัดกะเพรา นี่นะครับเมนูง่ายๆนะครับ กะเพรามาม่าปลากระป๋องวันนี้นะครับ หอมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราทำเส้นกันเลยครับ เดี๋ยวเราลวกเส้นแล้วก็เอามาราดนะครับน้ำที่เราทำเนี่ยคือผัดกะเพราเนี่ย เดี๋ยวเราก็ราดลงบนเส้นเลยนะครับไม่ต้องผัดรวมกันนะครับเส้นมาม่าปกติถ้าเผื่อลวกนานก็ไม่ได้นะครับเส้นมันขาดนะครับ เราทำเหมือน พาสต้าไทยเลยนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับแล้วก็ลวกมาม่าเลยครับ สามห่อวันนี้ นะครับ นี่เราลวกเลยลวกเส้นนะครับ นี่นะครับเราลวก สองนาทีนะครับ นี่เราก็ปิดไฟเลยครับน้ำมันเดือดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเผื่อไม่ปิดไฟเดี๋ยวเส้นเปื่อยครับ นี่น้ำที่เดือดมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ เราก็วนวนให้ อย่าปล่อยปล่อยปุ๊บเส้นมันจะขาดเปื่อยพวกนี้ นี่มาม่านะครับ ในยามทุกข์ยากก็อย่าลืมนะครับปลากระป๋องอะไรพวกนี้ไข่อะไรพวกนี้ นะครับอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้น นี่เราก็ได้มาม่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ต้องอย่างนี้เลยครับ นี่ ลงจานไปเลย ครับเราก็ราดเลยครับ นี่ ครับราดไปเลย นี่ นี่ ราดลงไปเลย นี่ ไข่ต้ม นะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับฝาก ติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่วันนี้เราเอาเมนู ง่ายๆนะครับอิ่มสบายท้องนะครับ เมนูผัดกะเพรามาม่าปลากระป๋องนะครับ อร่อยนะครับลองทำกันดูนะครับ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ Making Cooking วิทเล็กแต่หรือเหล็กนะครับ นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทานด้วยกันครับจะชิมเลยนะครับ ครับ ชิมกันเลยครับ นะครับผัดกะเพรามาม่าปลากระป๋องนะครับนี่มีไข่ต้มด้วยนะครับ เดี๋ยวชิมกันดู นะครับก็ไม่แปลกเลยครับก็อยู่ เราก็วนเลยวนเนี่ย เราไม่ต้องผัดเส้นรวมกันในกระทะนะครับเพราะเส้นพวกนี้มันจะเปื่อย ตอนนี้เราก็ลวกได้กำลังดีนะครับ นี่คลุกเคล้าให้ดีนะครับ โอ้หอมมากๆเลยนะครับ มาชิมด้วยกันนะครับ อืม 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 อร่อยครับ อืม อร่อยอร่อยครับ อืม เนียบ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ